Donc en fait, ça va se recoller. Et vous allez arriver comme ça et vous allez détacher. En fait, vous n'allez pas pouvoir détacher, vous allez avoir la peau qui détache, mais pas les tranches.
สวัสดีค่ะ มาจากไทย มาจากไทยเมื่อวานนี้ วันนี้ก็มาหาซื้อของกินจ้า ชมบรรยากาศหนาวๆนะคะทุกคน นี่จ้า มาถึงก็หนาว ทุกคน เราไปซื้อของกินมาอีกแล้วจ้า คือแค่นี้แพงมาก สวัสดีค่ะ กลับมาจากห้างกองแฟกับลีเดิลนะคะ แต่ว่าห้างกองแฟเราหมดไปประมาณ เก้าสิบจุดแปดหก ยูโรนะคะ เดี๋ยวของลีเดิล ชลี ticket ลีเดิลอยู่ไหน ฮะ ลีเดิลหมดไปเท่าไหร่
Si, si.
ลีเดิลหมดไปสี่สิบแล้วอยู่ไหน
C'est Mamie.
อ๋อ จ่ายกับโทรศัพท์เหรอ เดี๋ยวให้ดูกองแฟนะคะ อันนี้ลีเดิล โอ้โห มีไข่ คือแค่นี้หมดเก้าสิบอะ หมดร้อยนะวันเนี้ย ซื้อถั่ว บวบ เอาไปเก็บไป เออ ไปเก็บไปทั้งนั้นอะ ไป ปลานะคะ แครอท พริกหวาน ถั่วลันเตา คือถ่ายไว้ดูนะคะทุกคน ว่าราคามันขึ้นประมาณไหนแล้ว จะแกงหัวปี คะน้านะคะทุกคน แค่นี้ไม่รู้กี่บาท แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ผักกาดนะคะ แล้วก็แปซินค่ะ แล้วก็ celery celery ของฝรั่งอ่ะ มันหัวใหญ่เขาก็จะเด็ดเด็ดเป็นก้านแค่นี้ นี่เราเอามาสามสี่ต้น ผัวมาพูดกับใคร แล้วก็เห็ดนะคะ อันนี้เขาว่าเห็ดเป็นอะไรนะ มันชื่อเห็ดอะไรนะเชลี
Pied de mouton.
ปินมูตง
Pied de mouton.
เป็นเป็น เป็น เป็นเห็ด เป็นเห็ดไอ้
P N M.
ตีนหมู
ไม่ใช่หมู P
แล้วก็ครีม
B
แพะเหรอ
B
แพะ แกะ ตีนแปะ แกะ
B B
โอ้ย ไม่รู้หรอกเนื้อ
B.
เนื้อสิบเก้ายูโร นี่อยู่ซื้อเนื้ออะไรมา นี่เนื้อ เดี๋ยววิลลี่จะมาทำอะไรให้กินไม่รู้ แล้วก็หมูก้อนหนึ่ง คือกระดาษที่นี่หนามากทุกคนดูดิ กระดาษดีดี กระดาษที่นี่ไว้ห่อหมูห่อเนื้อดีมากนะดูดิเนาะ โอ้ยขี้เกียจแกะแล้ว <laughs> จะแกะให้คนดู คนที่ผ่านมาดูนะคะ อ๋อ บิลลี่ซื้อหมูงี้ เป็นท่อนๆ เดี๋ยวยูล้างหั่นใช่ไหม บิลลี่
Quoi?
เดี๋ยวยูล้างหั่นเองใช่ไหม ยูจะทำเองใช่ไหม แล้วก็เนื้อ เต้าหู้ ไก่นะคะ ชีส ถั่วงอก กระหล่ำ ผักกาด กระเทียม กล้วย มันฝรั่งนะคะทุกคน มะนาว อุ้ยส้มลูกเล็กมาก แค่นี้แหละค่ะทุกคน โอ้ย เมื่อย เสียงเข่านี่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เดี๋ยวรอดูบิลลี่ว่าจะทำอะไรให้กินตอนเย็น เนี่ย นางซื้อของมาเนี่ย บ้านลูก ชื่อเห็ดอะไร ฮะ
Pied de mouton.
ใส่เกลือ ใส่อะไรไม่รู้ ใส่อะไรคั่ว คือแก๊สแปลกมากอะ เอากระทะนี้มาตั้งตรงนี้ไฟดับ ต้องไปตั้งตรงนู้น เนาะ มันทำแก๊สอะไรของมันนะ กระทะอันนี้นะคะ มาตั้งเตานี้ดับ งง <laughs> โรคจิตอ่ะ ยืนเต้น วันนี้หนาวมากอ่ะ หอมมาก อืมกินหมดเลย เอาบางๆหน่อย อุ้ยน้ำน้ำน้ำตกได้เนี่ยเนาะ เสือร้องไห้ อันนี้เขาเรียกเสือร้องไห้ แต่มันเป็นมันเป็นเนื้อร้องไห้นะ เออทำไมเขาเรียกเสือร้องไห้นะ เนาะ ไทเกอร์ร้องไห้ อืมต้องมีแจ่วแล้วเนี่ยน้ำพริกปลาร้าต้องมาแล้ว เปิดไฟแรงอ่ะ ไอ้กินนิดเดียว กินนี่แหละเออ
Ok.
กินนี่แหละ ดิบๆเลย แดงๆ ทานเหล็ก แต่ครีมไม่อยากกินเยอะ ต้องตัดบางๆ ตัดเหมือนน้ำตกอะ ว่าไอ้ตัดเองไหม กรุ๊ปเอง มันนุ่มแล้ว โอเค ตามจริงอยู่มันต้องเอาเอากระทะออกนั่นอะไม่ ต้องมีน้ำพริกป่นข้าวคั่วน่ะ อร่อย แต่ว่าวันนี้เราจะกินแบบฝรั่งนะคะ กินแบบฝรั่งฝรั่ง จึงบ้านมาพระได้ปรัง นี่ smell เนื้อเลยเนาะ เป็นกลิ่นเนื้อ มันจะเป็นกลิ่นเนื้อหอมๆนะ เนี่ยกลิ่นเนื้อต้องกลิ่นอย่างเงี้ยแหละ เอาละ ที่แค่ ราดครีมนะคะ โอ้ย อ้วนแน่ หมูตาลมันเสียยังที่รัก คือไม่ได้กลับบ้านมาเดือนหนึ่ง คือไม่ได้เอาขนมปังให้กินอีกอ่ะ โอ้โห อ้วนแน่เนี่ยมื้อนี้ มาชิมกันจ้าทุกคน อืม อร่อย อร่อยมากเธอ มากคือ เกือบเค็มนะมิลลี่
有一种思念叫今生无缘，有一种爱情叫爱你永远，有一种孤单叫为爱情断，有一个人永远在心间。我哭哭哭哭哭到天明，哭到泪满天。我等等等等等不到你出现。我苦苦思念，苦苦泪流，苦苦又一年，就让时间证明我的爱恋。
สองสาม
有一种思念叫今生无缘，有一种爱情叫爱你永远。